Well, this is intense. They talked about it for months, they remember it for years. It matters almost too much. Barca and Real.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอ
Blue and burgundy where
นำท่านผู้ชม เข้าสู่การ
you
จำลองการแข่งขันฟุตบอล
dimpley loud This is what it is to be in the Camp Nou.
ลาลี กาลีก คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่าง บาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเรอัลมาดริดแหละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 3:15 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับเอาชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้กับบาร์เซโลนา2หนครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันครับ ในศึก ฟุตบอลโกปาเดลเรย์ครับเป็นทางด้าน
Friendly. Can't
บาร์เซโลนาครับเฉือนเอาชนะมาได้
this briefly.
3-2 ครับ
I'm sitting here, Peter, thinking,
ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็น
is it possible for these two to meet under
เช่น ไรครับ รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
friendly circumstances? This exhibition match is likely to
คอมเมนต์ ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
exhibit the same old rivalry. To me, it also has the same feel to it. And I'm pretty sure we can look forward to what will be a combative, high-intensity affair. We can't really say anything negative about this. And if it is full on,
นะครับ ผู้ตัดสิน
then probably happy to watch on.
เป่าเขี่ยลูกน้ำเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านบาร์เซโลนา
Just joining us, we are already underway.
ชุดสีเลือดหมูแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Jim, you've played in games of this nature.
ราฟินยาย้อนขึ้นมา
What could make the difference?
บอเร่
Yeah, Kylian Mbappe.
ราฟินยา
There's nothing more frightening for a defender
<laughs> จะยกขึ้นหน้าตรง นี้
when he's running at you
โรดิโก้ครับ ตัดบอลได้
at full speed. He gets into his stride so quickly and
โรดิโก้มาติเนสย้อนขึ้น กลับมา
seems to just glide across the turf.
เชสนี่
But when the goal's in front of him, he's also got that cool head that's required to pick a spot and finish everything off.
เปาคูบาซี่ครับไหลออกซ้าย มามาติเนส เปาคูบา ซี่ยอดขึ้นหน้า
Disagree with that.
มา
That's the sort of situation he thrives in.
ดานิโอโม <laughs> แล้วตรงนี้ไปปล่อยบอลตกโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ซัดตรงนี้1-0เลยครับ โอ้7 นาทีเท่านั้นครับบาร์เซโลนาขึ้นนำไว้แล้วครับจาก
What a contribution from
เรวานดอฟสกี้ครับ
the main man. I had a feeling he might do something given his reputation, but to do it like that, absolutely brilliant.
โอ้โหแล้วผู้เล่นแนวรับของมาดริดไปพลาดครับจังหวะนี้ครับ
I wasn't expecting that. Active charity beautifully received.
นี่ครับบอลวางยาวมาแล้วโอ้โหไปปล่อยบอลตกครับจูอาเมนี่แล้ว เลวานก็บังเหลี่ยมแล้วซัดตรงนี้เข้าไปง่ายๆเลยครับ นี่ครับเคลียร์กันพลาดครับ ทำให้เรวานหลุดเดี่ยวมารอบเป้าแบบนี้ก็ หมดสิทธิ์เซฟเลยครับติโมกูตัว
Big occasion, big goal, crucial lead. Well, look, this is just what the fans wanted.
อาเซ ซิโอครับไหลออกขวามา
Now that they're celebrating the opener, they'll want to see their team make all the running from here.
ลู คัส วัตเกต ให้มาตุกะ ชัวเมนี่ เล่นกันทางด้าน
Lucas Vazquez.
วัสเกตครับวนคืนกันมา ลาอูอาเซซิโอ ให้มาที่วัสเกส ยกขึ้นหน้ามาตรงนี้อีโก้มาติเนสเคลียร์
And he's going long.
ทิ้งออกมาได้ครับ
It's gone a long way up and away. Ball's out, it'll be a throw in again. Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
วาเวเด แทงออกขวามา
And what are they trying to achieve?
วัสเกต
Well, it's obviously a move to push
ย้อนคืนกลับมาที่วาเวเดอีกครั้งหนึ่ง
the opposition wide men back and give them more to think about.
เซบาดอสครับไหลออกซ้ายมาจูเบรกแฮม
Bellingham goes up the Roma.
ดีดออกขวามาเตะตรงนี้ อีโก้มาดิเดสครับยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้แฟรงกี้เดยอง
Last-ditch defending, but that'll do.
ไหลออกซ้ายมาราฟินยา
Barcelona could counter here.
แทงมา ช่องนี้อีกแล้วครับโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ชนเสาแล้วมียามาเติมมาของเข้าในตรงนี้แล้วปั่นเองแล้วมาเข้าทางดอนนี่โอโม
Rafinha plays it forward.
super save ยังแค่1-0ครับ
Real Madrid looked all at sea and terribly vulnerable, but they've got away with it.
ชัวเมนี่
Well, how have they gotten away with that? It was really
ฝากเข้าในมา
up.
เวนิซิอุสจูเนียร์แทงออกขวามาเลยตรงนี้
Goes.
ผมตั้งมาจูเบริงแฮม เซบาดอส ไม่ผ่านแฟกกี้เดยองครับ
It's on here.
แล้วยามาแทงให้เลวานอีกแล้วตรงนี้เลวานหลุดมาแบบนี้ก็2-0ครับ โอ้โหไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับบาร์เซโลนาหนีห่างไปแล้วครับ
They have breathing space. That really is clever.
โอ้โห นี่ครับ 2-0แล้ว ครับ
All his own doing. Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal. It's the ideal combination of pace and control.
โอ้โหแล้วยามาวครับได้แอสซิสต์อีกครับดีดสายก้อยมาตรงนี้แล้วเลวานมีความแข็งแกร่งครับซัดด้วยขวาเสียบเสาเข้าไปเลย โอ้โหแล้วถ้าบาร์เซโลนานี่ชนะในนัดนี้ครับแทบจะการันตีแชมป์ลาลีก้าเลยครับ เพราะว่าแต้มจะขยับห่างหนีเรอัลมาดริดไป ถึง7แต้มนะครับ
Barcelona take a 2-goal
Lead, and things should be comfortable from here on in. Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and turn the gears up?
จูดเบล ลิงแฮมครับฝากมาที่โรดิโก้ <laughs> จะให้เอ็มบัปเป้ตรงนี้ก็เก็บเล่นไม่ได้ หยอดออกซ้ายมาแล้วราฟินยาหลุดมาได้เดียว <laughs> เป็น super save ของติมงกุกตัว ให้มาอาเซซิโอ
Forward it goes.
ไหลออกขวามาครับที่วาสเกส วาเวเด้ ไหลออกซ้ายมาฟานกาเซีย จูดเบลลิงแฮม จูดเหลียงจี้เข้าในแล้วครับตรงนี้แล้วฝากมาวีนิซิอุสจูเนียร์ตรงนี้ <laughs> บอลมันถากเสาออกไปนิดเดียวครับ
Vinicius Junior did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
นี่ครับไหลมาให้เวนิซิอุสแล้วกดด้วยซ้ายตรงนี้ครับถากเสาไปนิดเดียว เชสนี่วางยาวขึ้นมา เลวานมงชงมาตรงนี้ก็ไม่มีใคร อาเซซิโอไหลออกซ้ายมาดานี่เซบารอสย้อนขึ้นมา ราอูอาเซซิโอ เล่นกันทางด้านจูดเบลลิงแฮม
Played out to the right.
ลูคัสวัตเกสครับฝากมาโรดิโก้ตรงนี้ไม่ผ่านเปดี้
Opposite number.
วางขึ้นหน้ามาเซบารอสเคลียร์ออกข้างไปเลยครับ
Throw it. Great strength, too strong for his opponent.
โอโมก็หนีจูดเบลลิงแฮมไม่ได้ บอลมาตั้งที่ลูคัสวัสเกส
Vasquez.
ที่บงกุกตัว โรดิโก้มงต่อมาเวนิซุสแล้วดีไซก้อยออกมาเลยครับลูคัสวัสเกส ตวัดเข้าใน
Played into the
<laughs> เอาโรดิโก้ซัดตรงนี้เชสนี่ ทุบทิ้งออกมาได้แฟรงกี้ยอง ให้มา ยามา ฝากมาที่เปดี้ครับ เลวาน ให้มายามาโอโมแทงออกขวามารามินยามา
Leading, and things are looking pretty good.
พาเลี้ยงเองตรงนี้ไหลออกขวามา <laughs> แล้วอิริกาเซียก็ ทำบอลลั่นออกไปครับ ชัวเมนี่ให้มาที่ดานี่เซเบรอสฝากมาเวนิซิอุส <laughs> เราไม่ผ่านฟานกาเซีย
Good pressing, forced the error
เล่นกันทางด้านรามินยามา ฝากมาตรงกลางครับ เลวานดอฟสกี้ซัดเอง <laughs> อุติมงกุกตัวเซฟอีกแล้ว
Don't think it was the wisest option, Peter, once he got into Position. It's not as if he didn't have people nearby.
ราอูอาเซซิโอครับไหลออกซ้ายมาชัวเมนี่ ฝากมาที่เซบารอสเล่นกับชัวเมนี่อีกครั้งครับ
Drives it forward. Real Madrid going about it patiently, perhaps too patiently.
ฟานกา เซีย ย้อนขึ้นกันมาแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
It's looking pretty straightforward.
เป็นทางด้านบาร์เซโลน่าครับ
Got themselves into a very good position.
ขึ้นนำเรอัล มาดริดไปก่อน 2-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้
This is well driven from here, but first half success now.
ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Another short Barcelona go in at half-time on a comfortable two-goal cushion. Here we go again then.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์รุ่นเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับเรอัลมาดริดชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Lucas Vazquez.
ลูคัสวัตเกต พาโยกเข้าในมาครับ วาเวเดแทงให้โรดิโกตอกส้นมา <laughs> ไม่ถึงเอ็มบัปเป้ ยังได้ที่เรวานดอฟสกี้ ไหลออกซ้ายมาราฟินยา
And the counter is on.
ดานี่โอโม
Dani Olmo.
ให้มาที่ราฟินยา ย้อนขึ้นกลับมาแล้วเล่นชิงตรงนี้ครับราฟินยาตวัดเข้าในเลวานได้ขึ้นตรงนี้โอ้โห
Looking for space out wide.
ชนคานครับ ยังแค่2-0ครับ
Modric goes looking. Fran Garcia.
ฟันกาเซีย ย้อนขึ้นกันมา ชัวเมนี่ยกขึ้นหน้ามาเวนิซิอุสตรงนี้ก็เก็บเล่นไม่ได้
Forward it goes. Really invites the danger.
บอลของแดนี่โอโม่ครับฝากมาตรงกลาง
Hoists it forward.
เรวานดอฟสกี้ให้มาลามินยามา ฝากมาที่เรวานดอฟ
Here's Lewandowski.
<laughs> สุดท้ายลูก้าโมดริชครับแย่งออกจากเท้าเลย
And it's played forward.
เอ็มบัปเป้ เปลี่ยนแกนมาตรงนี้ติดทางด้านเปดี้ เปาคูบาซี่ให้มา เอริกกาเซีย
Lewandowski is on the end of
ฝากข้างใน ครับแฟรงกี้เดยอง
some really unwanted attention.
Yeah, and having notched a goal already, Peter, he's not going to be allowed to run off the shoulder as much as he wants.
เวนิซิ อุสครับย้อนมาที่ลู ก้าโมดริชให้มาจูดเบลลิงแฮม แล้วไม่ผ่านดานี่โอโม่ครับสุดท้าย ผู้ตัดสินให้เป็นมาดริดได้ฟาวครับ ชัวเมนี่วางยาวมาที่วินิซิอุส
Vinicius Junior.
วนขึ้นกันมา
Valverde.
วาเวเดไม่ผ่านตรงนี้ติดทางด้านเอริกกาเซีย
Valverde is alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
He's got options out wide.
บอลของรามินยามาล ราฟินยา
Rafinha.
ไหลช่องนี้มาเรวานดอฟสกี้ <laughs> ไม่ผ่านวัดเกต ฟานกาเซีย หวดพิงขึ้นมาก่อนครับ
Get it clear.
จูบริงแฮมแทงต่อมา
Mbappe.
เอ็มบัปเป้ไหลมาที่โรดิโก้ <laughs> แล้วตวัดกลับมาช่องนี้สวยได้เวนิซิอุสจูเนียร์ <laughs> ไม่ผ่านเชสนี่เหมือนกัน แล้วยังได้ที่จูดบริงแฮม จูด ย้อนขึ้นกลับมาลูก้าโมดิ ลูก้าโมดิดึงซ้ายขวาแล้วติดทางด้านดานิโอโม ให้มา
Lewandowski
เรวันดอฟแล้วแทงมาช่องนี้รามินยามาหลุดมาเลยครับทางด้านกลับขวา
2 goals under his belt. Out to the right.
ยามาโยกแล้วจะเปิดตรงนี้ติดชัวเมนี่ครับ
Gets the ball off his man. The chance from a corner.
มาด้วยลุ้นจากลูกเตะมุมครับเปดี้ หยอดเข้าในมาโอโมได้ขึ้นตรงนี้3-0ครับ โอ้น่าจะฝังเลยครับลูกนี้ครับนาทีที่71ครับจากดานิโอโมครับ
The lead is extended still. It is a good finish. The odds go against him, and little matter. I think that defence there got the real good position. They held where they wanted, but somehow he's went to scoring position where it didn't seem on. It's really crafty business.
ลูกเตะมุมเข้ามาครับแล้วโอโมได้ขึ้นครับปิดลงพื้นแล้วก็ โอ้โหผู้รักษาประตูก็หมดสิทธิ์เซฟเลยครับจังหวะนี้ครับหม่งลงพื้นเลยครับ
Three without reply. This is becoming a stroll. Tchouaméni. Vinicius Junior.
บอลอยู่ที่จูดริงแฮม ให้มาที่อาเซนซิโอครับ
5 minutes on the clock now.
ไม่ผ่านดานิโอโม วนขึ้นกลับมา อินดิโกมาติเนส
Okay.
ราฟินยา
He's left his man.
<laughs> แล้วหนีอาเซนซิโอได้ครับฝาเข้าในมาเลวานดอฟสกี้ <laughs> เกือบแฮตทริกฮีโร่ครับทางด้านเลวานครับ ยังแค่ 3-0
It's not to be moved.
ดานีโอโมก้มหน้าแล้วซัดอีกทีนึงชนเสา โอ้โหยังแค่
Picking out.
3-0ครับแล้วเลวานได้มงอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ
Good call.
ผู้นี้ครับซัดไกลแล้วบอลชนเสาครับแล้วเปิดมาให้เลวานได้ โขกอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบครับ
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
ติมงกุก ตัว
Referee's seen the board, and he's going to allow a double change to go ahead now.
วางยาว ขึ้นหน้ามา คริยานเอ็มบัปเป้ไม่ผ่านคูบาซี่ แล้ววันนี้บาร์เซโลนาเล่นง่ายมากครับ
Pedri.
เรอัลมาดริดแทบไม่มีโอกาสกดดันใส่เลยครับแล้วลามินยามาแล้วปั่นตรงนี้โยติดทางด้านติมงกุตัว
Lewandowski.
มิลิเตา
Just thinking about the goalkeeper again, he really had to be at his best there.
ย้อนกลับ มาตั้งที่อาเซซิโอ
Valverde delivers the ball.
เปลี่ยนแกนมาที่เมนดี้ครับ
Some good run down the left-hand side.
แล้วอีริกกาเซียตรงนี้
Mendy, Eric Garcia
ยังขวางเมนดี้เอาไว้ได้ครับ
to thwart him.
เอาแล้วตรงนี้เมนดี้ไปปล่อยบอลออกเฉยเลยครับ เอริกกาเซีย เปลี่ยนแกนมาที่ บาลเด้ให้มาตรงกลาง
Plays it forward.
ราฟินยา บาลเด้
Well, that's where he wants it.
เปิดยาวมาเลยครับโอโมตรงนี้ ไม่ผ่านมิลิเตา
Eder Militao. Tchouameni. Tries to get it forward quickly.
เอาแล้วบอลมาเข้าทางเลวานไหลออกซ้ายมา
He gets past his man.
ลาฟินยาเล่นกับทางด้านบาลเด้
Rafinha is onto him and take it up.
บอลอยู่ที่ราฟินยาอีกครั้งครับจะเปิดตรงนี้ติด ราอูเซซิโอครับ
Throw in.
บาลเด้ทุ่มให้มาดานิโอโมย้อนคืนมาบาลเด้
There are a few waiting for him.
ฝากมาข้างในตรงนี้ติดทางด้านราฟินยาครับแล้ว
Rodrigo
มาดริดจะสวนตรงนี้แล้วแทงมาวินิซิอุสจูเนียร์หลุดมาแล้วครับวินิซิอุสกดตรงนี้1-3ครับเอาละครับมาดริดไล่มาไกลๆเลยครับในนาทีที่
hoists it forward. Vinicius Junior has a hit! Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
90+2 ครับ โหนี่ครับ
Yeah, he was on.
โหไม่ยอม ง่ายๆเหมือนกันครับมาดริดครับ ต้องชมโรดิโก้เลยครับแทงให้ช่องนี้ไม่ล้ำหน้าครับ โอ้แนวเกมรับบาร์เซโลนาเช็คพลาดครับตรงนี้ ก้มหน้าแล้วซัดไก่พุ่งเสียบเสาเข้าไปเลย
Real Madrid. Added time is up.
แล้วเรียบร้อยครับผู้ ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
There goes the whistle. Stayed satisfaction.
เป็นทางด้านบาร์เซโลนาทำได้ครับเปิดบ้าน
His instructions to the role.
ถล่มเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ 3-1ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม
And how will we look back on that? Barcelona made their intentions clear that nothing else but a win would do.
ด้วยครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับ
These games are always tough,
ผม มีสินค้า
It's not always about form, it's not always about class or style, it's about pride, and they showed loads of that.
ดีๆมาแนะนำในช่วงท้าย คลิป ยังไงก็ฝากเพื่อน ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ สนับสนุนด้วยนะครับผม
Their attitude was spot on today.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ